ไอ้วิทย์ที่เป็นสติเดินมาแล้วก็พูดว่า มึงอย่าทำตัว loser มึงลุกขึ้นมามึงเก่งกว่านี้ได้ไหม
เมื่อกี้เฮียพูดหลายรอบถึงเรื่องของคำว่าการบริหารจิต ผมเลยอยากที่จะรู้ว่าการสะกดจิตตัวเองเนี่ยช่วยให้เรารับมือกับความเฟลหรือปัญหาที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตได้ดีขึ้นยังไงบ้าง
การสะกดจิตตัวเองน่าจะเป็นหนึ่งในกลไกของการบริหารจิตครับการบริหารจิตคืออะไรมันก็จะมีวิทย์ที่เป็นสติกับวิทย์ที่เป็นกายหยาบเนาะวิทย์ที่เป็นกายหยาบก็จะเจอไปวันนี้เจอสิ่งที่ไม่ชอบเครียดเซ็งรำคาญอึดอัดไอ้วิทย์ที่เป็นสติก็เดินมาบอกว่าใครๆเขาก็เจอ
ครับ อืม
บางวันเจอเรื่องดีๆก็ดึงกลับมาแล้วพูดว่าวิทย์วันหนึ่งมีสิ่งดีเดี๋ยววันหนึ่งก็เจอสิ่งที่ไม่ดีนั่นคือวิทย์สติกับวิทย์ที่เป็นกายหยาบถามว่าและคำว่าสะกดจิตตัวเองคืออะไรบางวันเราเจอกับความกดดันเช่นงานนี้โอกาสที่จะทำได้ไม่ดีก็มีไอ้วิทย์ที่เป็นสติเดินมาแล้วก็พูดว่า มึงอย่าทำตัว loser มึงลุกขึ้นมามึงเก่งกว่านี้ได้ไหมไอ้นี่คือวิทย์สะกดจิตตัวเองเวลามีคนถามวิทย์เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ผมมีความสุขทุกวันวิทย์สติมันบอกว่าถ้าคุณบอกว่าไม่ไหวแล้วโจรไอ้วิทย์ที่เป็นกายหยาบมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆเตี้ยลงไปเรื่อยๆเตี้ยลงไปเรื่อยๆ ตื่นยัง ทุกคนลุกขึ้นมาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ยกลัวอะไรวะแค่นี้เองต้องทำได้ดีกว่านี้แล้วเอาพลังบวกมาใส่ในตัวเราหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกนี้เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือใจตัวเราครับแค่บางครั้งเราต้องฝืน